ดูดวงชาวราศีเมถุน งูบินมาเกาะบ้าน ดวงนี้ต้องมีรวย ครับเรื่องต่างๆที่เกิดขึ้นในโชคชะตาของชาวราศีเมถุน เรื่องราวต่างๆรูปรสกลิ่นเสียงสัญญาณต่างๆต้องมี ครับงูบินมาเกาะบ้านเป็นสัญญาณบอกกล่าวว่าโชคชะตานี้จะมีโชคลาภ ดวงนี้จะมีโชคลาภ ดวงคุณจะมีโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษา งูบ่งบอกถึงแม่ซื้อแม่นางฟ้าแม่ทูลหัวก็ได้นะ เทพเทวดาประจำตัวหรือคนรักเก่าจากอดีตชาตินะผมงูบินมาไม่ใช่เรื่องธรรมดานะผมเขาบอกว่างูบินมาก็คือเหมือนกับมันกระโดดลงมาจากต้นไม้ ครับลอยมาตามลมนะผมเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นโดยที่ไม่เรื่องบังเอิญจะมีเหตุการณ์เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นเหตุการณ์เหล่านี้ไม่ใช่เรื่องอาเพศอาถรรพ์ไม่ใช่เรื่องราวลึกลับที่น่ากลัว เพราะฉะนั้นสิ่งที่น่ากลัวคือของสิ่งไม่ดีเขาเรียกของจังไร นะผมของสกปรก นะผมแต่ว่าสิ่งนี้มันคือสิ่งที่นะผมมีบุญกุศลวาสนาพอตัวถึงแม้เขาบอกว่าไม่มีแขนไม่มีขาจะเป็นผู้ที่เกิดมาเป็นงูก็คือเป็นผู้ที่มีบาปกรรม แต่ยังไงบาปกรรมยังไงก็เป็นสิ่งต่างๆที่คอยปกปักคุ้มครองรักษาติดหนี้กรรมนั่นเองเพราะฉะนั้นท่านจะควรที่จะระแวดระวังเป็นพิเศษนับในโชคชะตาสิ่งต่างๆจะเกิดขึ้นดวงนี้จะถือดาบตั้งขึ้นบ่งบอกถึงเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ นะผมจะมีโอกาสทองโอกาสดีเข้ามาจัดหนักจัดเต็มดวงชะตาชิงไหวชิงพริบเลขเสี่ยงนำโชคบังเกิดขึ้นในโชคชะตาทุ่งข้าวเหลืองอร่ามเหลือกินเหลือใช้หานคู่เกิดความแช่มชื่นดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชคพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดดวงชะตาของท่านตกตำแหน่งเป็นผู้ให้ยิ่งให้ยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งรับทรัพย์ยิ่งให้ยิ่งรวยโชคยิ่งให้ยิ่งสุขสมสมหวังดังใจหมาย ท่านจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าข้างสนับสนุนค้ำชู ทุ่งข้าวเหลืองอร่ามเหลือกินเหลือใช้หานคู่เกิดความแช่มชื่นตกตำแหน่งเดอะเวอร์ ให้ท่านลื่นเริงสังสรรค์ไล่ลำเต้นระบำเพลงกองกันดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายได้เจอในสิ่งที่ใช่เจอในสิ่งที่ชอบการที่ท่านถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสียปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันดวงชะตานี้ตกตำแหน่งปู่ฤาษีสองแสง ท่านจะทำอะไรก็ประสบความสำเร็จเกิดความแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมสมหวังอัศวินขี่ม้าถือดาบ ประหัตประหารศัตรูหมู่มารให้หมดไปสิ้นดาบสองไขว้เกิดขึ้นในโชคชะตาฟ้าผ่าลงมาดังเปี้ยง เจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมาน The Magic เชี่ยวบังเกิดขึ้นในโชคชะตาดวงชะตานี้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าข้างเพราะฉะนั้นการที่ท่านจะฝันหรือ นะครับผมจะเห็นกับตาหรือว่าได้เจองูบนอยู่บนหลังคา ถือว่าเป็นสัญญาณสัญลักษณ์แห่งโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาเทวดากำลังคุ้มครองท่านอยู่ ครับผมเพราะฉะนั้นไม่ว่าท่านจะฝันถ้าฝันแล้วโดนกัดอันนั้นไม่ดีนะครับต้องสังเกตในความฝันให้ดีแต่ว่าบินเข้ามาแล้วมากัดเราอย่างนั้นถือว่าไม่ดีเหมือนกันเพราะฉะนั้นถ้าบินเข้ามาท่านอย่าไปข้องเกี่ยวอย่าไปข้องข้องแวะหลบหลีกซ่อนเร้นนะครับหรือเรียกนะครับ นะครับเจ้าหน้าที่มาจับไปก็ได้นะ ครับผมแต่ยังไงก็แล้วแต่จับไปแล้วก็ยังถือว่าเป็นโชคที่ดีแล้ว มันเป็นสัญลักษณ์นะครับผมที่เกิดขึ้นเป็นสัญญาณที่ดี การที่ท่านส่งมอบเหรียญทองเหรียญใหญ่มาเริ่มเกิดขึ้นในโชคชะตาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชคท่านจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินการยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบุญบารมีวาสนา การตัดสินใจอย่างน่ากลัวบังเกิดขึ้นในโชคชะตาดวงชะตานี้มีเกณฑ์ชะตายื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดีและมองการไกลถึงอนาคต การที่ท่านจะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างมุ่งมั่นเอาจริงเอาจังซ้ายสามดาบขวาสามดาบตั้งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้า จัดหนักจัดเต็มนะครับผมการส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลต้องสังเกตในโชคชะตาดวงชะตานี้เปรียบเสมือนนกน้อยในกรงทอง ครับผมท่านมีโชคมีลาภมีเงินทองมีบารมีวาสนาแต่โดนปิดกั้นเอาไว้จะใช้จะเบิกบุญมาใช้ใช้ไม่ได้ ครับผมเพราะฉะนั้นมันยังไม่ถึงเวลาคราวที่ท่านจะต้องกดรหัสเซฟเปิดดวงชะตาออกมาครับผมหมอซันเปรียบให้ท่านฟังง่ายๆเพราะฉะนั้นความดื้อดึงกับปัญหาต่างๆท่านพยายามดึงให้มีโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาครับผมเมื่อเหมือนการเบิกบุญมาใช้เพราะฉะนั้นท่านควรที่จะต้องนะผมทำบุญมากๆจัดหนักจัดเต็มก็เหมือนกับท่านทำงานมากๆก็ได้เงินใช่ไหมครับถ้าท่านทำบุญมากๆก็ได้บุญเพราะฉะนั้นบุญกุศลวาสนาจะทำให้ท่านมีเงินเงินทองไหลมาเทมาประสบความสำเร็จหลบหลีกเรื่องราวและรับเรื่องราวต่างๆให้ปลดล็อกแห่งกุญแจ นะผมแห่งบุญเพราะฉะนั้นเงินทองสวรรค์จะส่งมอบลงมาสู่ตัวท่านท่านจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินนะผมพระราชาแห่งเหรียญจะนำพาซึ่งความประสบความสำเร็จ อัศวินขี่ม้าส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็ม รับการชิงไหวชิงพริบการใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายตกตำแหน่งเดอะสตาร์ส่องแสงมนจันทราดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์รวยโชคการประดิษฐ์ประดอยการนี้เริ่มเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายเป็นไปตามแบบแผนวงล้อแห่งวัฏจักร The Lover บังเกิดขึ้นในโชคชะตาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชคจะทำอะไรก็ประสบความสำเร็จนะผมเกิดความแช่มชื่นเกิดความราบรื่นเงินสวรรค์โอนเงินลงมาแล้วนะเปิดบัญชีแล้วหรือยังครับ ครับถ้ายังไม่เปิดบัญชีรีบไปเปิดบัญชีนะเทวดาจะได้โอนเงินมาให้ นะบอกบอกบัญชีเทวดาด้วย เพราะฉะนั้นปัญหาต่างๆนะครับชะตาชีวิตจะรับทรัพย์โดยโชคนะครับตกตำแหน่งตั้งครรภ์ นะครับผมตกตำแหน่งตั้งครรภ์ถึงเปรียบเสมือนอะไรครับเปรียบเสมือนเงินทองบารมีวาสนาเงินก้อนใหญ่กำลังจะอยู่ ในดวงชะตาของท่านเพราะฉะนั้นเดี๋ยวถึงเวลาคลอดออกมาจะได้รวยเป็นเศรษฐีพันล้าน จะรวยรวยรวย นะผมทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในโชคชะตาท่านควรที่ต้องคิดพินิจไตร่ตรองให้รอบคอบ ให้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดดวงชะตานี้ขอทำนายว่าจะรวยรวยเป็นไปได้ด้วยดี ดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายแต่ระวังเงินจะมาเป็นหุ่นเชิดตัวท่านเพราะฉะนั้นท่านอย่าหลงไหลในเงินทองมากเกินไป นะผมให้เงินมาหลงไหลในตัวเราดีกว่าอย่าให้เงินมาหลงไหลเราอย่าให้เรามาหลงไหลในเงินนะผมสลับกันนิดหนึ่ง นะผมเพราะฉะนั้นในโชคชะตาอำนาจบุญบารมีวาสนาให้เงินมาหลงเรานะผมให้มันมาหาเราไม่ใช่เราไปหามันนะผมให้มันวิ่งมาหาเราเราจะทำให้มีโชคมีลาภมีเงินทองมีบารมีมีวาสนาเงินต้องวิ่งมาหาเราทำยังไงก็ได้นะครับกินดอกเบี้ยก็ได้นะเงินวิ่งมาหาเราแล้วปันผลก็ได้นะเงินวิ่งมาหาเราเพราะฉะนั้นเราจะทำยังไงก็ได้ให้เราประสบความสำเร็จให้เงินวิ่งมาหาเราโดยที่เราไม่ต้องทำมาหากิน ให้เหนื่อยเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าการประดิษฐ์ประดอยการริเริ่มเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมสมหวังดังใจหมาย จะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินแบกภาระไว้อย่างหนักหน่วงเป็นไปตามแบบแผนวงล้อแห่งวัฏจักร Wheel of Fortune ดวงชะตาแบบนี้ใช่ธรรมดาที่ไหนการส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายตกตำแหน่งการยังโสดนะครับผม ใครยังโสดยกมือขึ้นหน่อย นะครับผมจะยังไม่โสดแล้วมีคู่แล้วระวังให้ดีนะจ๊ะ โสดจะได้มีแฟนถ้ามีแฟนอยู่แล้วจะได้สุขสมสมหวังดังใจหมายจะได้รับข่าวดีข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็ม The Sun บังเกิดปักธงรอเตรียมตัวชะตาชีวิตจะรับทรัพย์รวยโชคจะรวยรวยรวยต่อเดือนนี้ไป The World บังเกิดขึ้นในโชคชะตาของท่านแล้วเพราะฉะนั้นดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายให้ไล่ลำเต้นระบำเพลงกองกันดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายแน่นอน นะครับผมถูกใจคลิปนี้กด Super Thanks Super Sticker ให้ติปหมอซันได้ให้ค่าครูหมอซันได้ขอให้ท่านแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีท้ายคลิปหมอซันทำคลิปพิเศษสำหรับชาวราศีเมถุนเอาไว้รับฟังต่อกันยาวๆนะครับ
ดวงชะตาราศีเมถุนประจำเดือน ในเดือนนี้ชาวราศีเมถุนจะเผชิญกับช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้นและท้าทายเต็มไปด้วยโอกาสใหม่ๆและการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญในหลายด้านของชีวิตดวงดาวส่งผลให้คุณมีพลังและแรงบันดาลใจมากเป็นพิเศษ ทำให้เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมอย่างยิ่งในการริเริ่มสิ่งใหม่ๆและผลักดันตัวเองไปสู่ความสำเร็จ ด้านการงาน ในด้านการงานดวงดาวส่งเสริมให้คุณมีความคิดสร้างสรรค์และไหวพริบปฏิภาณที่ดีเยี่ยมทำให้คุณสามารถแก้ไขปัญหาต่างๆได้อย่างชาญฉลาดและนำเสนอไอเดียใหม่ๆ ที่โดดเด่น ช่วงต้นเดือนอาจมีความท้าทายบ้าง ในการปรับตัวกับงานใหม่ หรือความรับผิดชอบที่เพิ่มขึ้นแต่ด้วยความสามารถในการสื่อสารที่ยอดเยี่ยมของคุณจะช่วยให้คุณสามารถจัดการกับสถานการณ์ต่างๆได้อย่างราบรื่น ในช่วงกลางเดือนคุณจะได้รับโอกาสในการแสดงความสามารถของตัวเองอย่างเต็มที่อาจมีโปรเจกต์สำคัญหรืองานที่ท้าทายเข้ามา ซึ่งจะเป็นโอกาสอันดีในการพิสูจน์ตัวเอง และสร้างความประทับใจให้กับผู้บังคับบัญชาหรือลูกค้าความเฉลียวฉลาดและความสามารถในการปรับตัวของคุณจะเป็นจุดเด่น ที่ทำให้คุณโดดเด่นกว่าคนอื่น ช่วงปลายเดือนอาจมีการเปลี่ยนแปลงในที่ทำงาน หรือโครงสร้างองค์กรแต่ไม่ต้องกังวล เพราะการเปลี่ยนแปลงนี้ จะนำมา ซึ่งโอกาสใหม่ๆสำหรับคุณอาจมีการเลื่อนตำแหน่งหรือได้รับมอบหมายงานที่มีความรับผิดชอบสูงขึ้น ซึ่งจะเป็นก้าวสำคัญในการพัฒนาอาชีพของคุณ สำหรับผู้ที่ทำธุรกิจส่วนตัวนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีในการขยายกิจการหรือเริ่มต้นโครงการใหม่ ความคิดสร้างสรรค์และความสามารถในการมองเห็นโอกาสทางธุรกิจของคุณจะอยู่ในจุดสูงสุดทำให้คุณสามารถคิดค้นกลยุทธ์ใหม่ๆ ที่จะนำพาธุรกิจไปสู่ความสำเร็จ อย่างไรก็ตามต้องระวังเรื่องการสื่อสาร ในที่ทำงานแม้ว่าคุณจะมีทักษะการสื่อสารที่ดีแต่บางครั้งความกระตือรือร้นของคุณอาจทำให้พูดจาตรงเกินไปหรือเร็วเกินไปซึ่งอาจสร้างความเข้าใจผิดกับเพื่อนร่วมงานได้พยายามฟังความคิดเห็นของผู้อื่น และใช้เวลาในการพิจารณาก่อนที่จะตอบสนอง ด้านการเงิน ในด้านการเงินเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งโอกาสและความท้าทายดวงดาวส่งเสริมให้คุณมีโอกาส ในการเพิ่มรายได้แต่ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องการใช้จ่ายเช่นกัน ช่วงต้นเดือนคุณอาจได้รับข่าวดีเกี่ยวกับการเงิน อาจเป็นโบนัสพิเศษ การขึ้นเงินเดือน หรือรายได้เสริมจากงานพิเศษ นี่เป็นโอกาสที่ดีในการวางแผนการเงินระยะยาวพิจารณาการลงทุน หรือการเก็บออมเพื่ออนาคตแต่ต้องระวังอย่าใจร้อนตัดสินใจลงทุนในสิ่งที่คุณไม่เข้าใจอย่างถ่องแท้ ในช่วงกลางเดือนอาจมีค่าใช้จ่ายที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้น อาจเป็นเรื่องเกี่ยวกับบ้านรถยนต์ หรือเทคโนโลยีความสามารถในการปรับตัวของคุณจะช่วยให้คุณจัดการกับสถานการณ์นี้ได้ดีแต่ก็ควรระมัดระวังและพยายามควบคุมค่าใช้จ่ายให้อยู่ในงบประมาณ ช่วงปลายเดือนเป็นเวลาที่ดีในการทบทวน และปรับปรุงแผนการเงินของคุณพิจารณาการหารายได้เพิ่มเติม หรือการลงทุนในทักษะใหม่ๆ ที่จะช่วยเพิ่มมูลค่าให้กับตัวคุณในตลาดแรงงานความคิดสร้างสรรค์ของคุณอาจจะนำไปสู่ไอเดียทางธุรกิจที่น่าสนใจ ซึ่งอาจกลายเป็นแหล่งรายได้ใหม่ ในอนาคต สำหรับผู้ที่กำลังพิจารณาการลงทุนนี่เป็นช่วงเวลาที่ดีในการศึกษา และวิเคราะห์ตลาดแต่ควรระมัดระวังและไม่ตัดสินใจด้วยอารมณ์ชั่ววูบการปรึกษากับผู้เชี่ยวชาญทางการเงินอาจเป็นประโยชน์ในการวางแผนการลงทุนระยะยาว อย่างไรก็ตามต้องระวังเรื่องการใช้จ่ายฟุ่มเฟือย หรือการซื้อของโดยไม่จำเป็นแม้ว่าคุณจะรู้สึกมั่นคงทางการเงินมากขึ้น แต่การรักษาวินัยทางการเงินยังคงเป็นสิ่งสำคัญพยายามสร้างสมดุลระหว่างการใช้จ่ายเพื่อความสุขในปัจจุบันและการเก็บออมเพื่ออนาคต โอกาสที่เข้ามา เดือนนี้จะเต็มไปด้วยโอกาสใหม่ๆ ที่น่าตื่นเต้นสำหรับชาวราศีเมถุนดวงดาวส่งเสริมให้คุณมีความกล้าที่จะออกจากพื้นที่ปลอดภัย และทดลองสิ่งใหม่ๆ ในด้านการงานอาจมีโอกาสในการเข้าร่วมโครงการพิเศษ หรือได้รับมอบหมายงานที่ท้าทายมากขึ้นนี่เป็นโอกาสที่ดีในการแสดงความสามารถของคุณและสร้างชื่อเสียงในวงการอาชีพนอกจากนี้ยังอาจมีโอกาสในการเรียนรู้ทักษะใหม่ๆหรือเข้าร่วมการอบรมที่จะเป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาอาชีพของคุณในระยะยาว สำหรับผู้ที่กำลังมองหางานใหม่ นี่เป็นช่วงเวลาที่ดีในการส่งใบสมัครหรือเข้าสัมภาษณ์งานความมั่นใจ และความสามารถในการสื่อสารของคุณจะโดดเด่น ทำให้คุณมีโอกาสสูงที่จะประสบความสำเร็จ ในด้านการเงินอาจมีโอกาสในการลงทุน ที่น่าสนใจเข้ามาแต่ต้องใช้วิจารณญาณอย่างรอบคอบก่อนตัดสินใจนอกจากนี้ยังอาจมีโอกาสในการสร้างรายได้เสริมจากงานอดิเรก หรือความสนใจส่วนตัวของคุณ ในด้านความสัมพันธ์อาจมีโอกาสในการพบปะผู้คนใหม่ๆ ที่จะกลายเป็นเพื่อนสนิท หรือพันธมิตรทางธุรกิจ ในอนาคตการเข้าร่วมกิจกรรมทางสังคม หรืองานเครือข่าย จะเป็นประโยชน์อย่างมาก สำหรับผู้ที่สนใจในการศึกษาต่อหรือพัฒนาตนเองอาจมีโอกาสในการเข้าร่วมหลักสูตร หรือการอบรมที่น่าสนใจซึ่งจะช่วยเพิ่มพูนความรู้และทักษะของคุณ อย่างไรก็ตามการรับมือกับโอกาสที่เข้ามามากมาย อาจทำให้คุณรู้สึกท่วมท้นได้ จึงสำคัญที่จะต้องจัดลำดับความสำคัญและเลือกโอกาสที่ตรงกับเป้าหมายระยะยาวของคุณมากที่สุด อย่าลืมที่จะรักษาสมดุลระหว่างการคว้าโอกาสใหม่ๆ และการดูแลสุขภาพกายใจของตัวเอง ด้านความรัก ในด้านความรักเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้น และอาจมีการเปลี่ยนแปลงสำคัญสำหรับชาวราศีเมถุนดวงดาวส่งเสริมให้คุณมีเสน่ห์ และความมั่นใจมากขึ้น ทำให้คุณดึงดูดความสนใจจากผู้อื่นได้ง่าย สำหรับผู้ที่โสดนี่เป็นช่วงเวลาที่ดีในการเปิดใจรับความรักใหม่ คุณอาจพบเจอคนพิเศษ